พระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณหอประชุมโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายปรีชากมลบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกนำคณะผู้บัญชาการข้าราชการทุกหมู่เหล่า ประชาชนนักเรียนนิสิตนักศึกษา นักเรียนเตรียมทหารและนักเรียนนายร้อยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลสำนึกพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงความยินดีในโอกาสที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้ทรงเป็นผู้บัญชาการพิเศษโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าตั้งแต่วันที่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2553 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงงานสอนหนังสือที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ามาตั้งแต่ปี 2523 นอกจากทรงงานสอนหนังสือแล้วตลอดระยะเวลา 30 ปียังทรงส่งเสริมให้นักเรียนได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มจากการทัศนศึกษาให้ในสถานที่ต่างๆ เพื่อนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในหน้าที่การงานและชีวิตประจำวัน พร้อมทั้งพระราชทานโครงการพระราชดำริส่วนพระองค์แก่โรงเรียนต่างๆในพื้นที่จังหวัดนครนายกและใกล้เคียง รวมทั้งโครงการพัฒนาพื้นที่ของมูลนิธิชัยพัฒนา ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆเพื่อช่วยเหลือราษฎรโดยน้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตาที่จะทรงพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดียิ่งขึ้น สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ วันนี้เวลา 16:55 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายในการพระราชทานเพลิงศพสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจ้าอาวาสวัดสุวรรณารามราชวรวิหารซึ่งถึงแก่มรณภาพเมื่อวันที่ 27 มกราคม พุทธศักราช 2553 สิริอายุได้ 103 ปี พรรษาที่ 83 สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์มีนามเดิมว่าพุทธสุวัฒนกุล เกิดเมื่อวันที่ 11 มีนาคม พุทธศักราช 2450 ที่บ้านมะขามเรียง ตำบลจำปา อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บิดาชื่อนายเพชร มารดาชื่อนางทองคำสุวรรณชัยเมื่ออายุได้ 17 ปีได้บรรพชาที่วัดตะลุง อำเภอเมืองลพบุรี เมื่อบรรพชาแล้วได้เดินทางมาอยู่ที่วัดสุทัศน์เทพวราราม กรุงเทพมหานคร เพื่อศึกษาพระปริยัติธรรม จนสอบได้นักธรรมเอกเมื่อปี 2469 ต่อมาในปี 2470 ได้อุปสมบทที่วัดบัวงาม อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้รับฉายาทางพระพุทธศาสนาว่า สุวัฒโนภิกขุ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เป็นผู้มีความรู้แตกฉานในการแสดงพระธรรมเทศนา การบรรยายธรรม รวมทั้งการสอนพระธรรม โดยได้รับพระราชทานแต่งตั้งและเลื่อนสมณศักดิ์ตามลำดับและในปี 2539 ได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระราชาคณะชั้นสุพรรณบัตรที่สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จ